สำหรับช่วงนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในส่วนของการ ดูนะครับผลการตอบกลับนะครับ หรือว่าคำตอบที่ เราได้ นะครับให้แต่ละคนนะครับ ตอบกลับมายังฟอร์มของเราแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะ มานะครับก็คือส่งออก นะครับคำตอบ ออกไปเป็น ไฟล์ CSV นะครับเพื่อจะ นำไปใช้ นะกับโปรแกรมอื่นๆต่อไปนะครับ บาง กรณีนะครับ หรือว่า เราคนตาบอดเอง นะครับ อาจจะ งงๆกับการอ่านฟอร์มนะครับที่อยู่ในหน้าเว็บ นะครับ ก็คือเราอาจจะต้องใช้เวลาอ่านทั้ง 3 ส่วนนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะนะครับใช้วิธีส่งข้อมูลนะออกไปเป็นไฟล์ CSV นะเพื่อเอาไปเข้าโปรแกรม ในส่วนของวิเคราะห์ข้อมูลต่อไป นะครับก็ถ้าโปรแกรมพื้นฐานก็จะเป็น Excel นะครับหรือ SPSS นะครับ จะมีวิธีการยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ
แบบฟอร์มรับข่าวสาร ผลการเช็ค ซ่อมอุปกรณ์ไอทีร้านยอด
IT service.
ขีด
Button.
ผมยังอยู่กับ นะครับแบบ ในส่วนของการส่งข่าวสารนะฮะแล้วก็ในส่วนของการบริการต่างๆนะครับ ของร้านยอด IT Service นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำขึ้นนะครับ ก็มีผลการตอบกลับมาแล้ว 5 รายการนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนะครับส่งผลการตอบกลับออกไปเป็นไฟล์ CSV นะครับ เมื่อเข้ามาในหน้าฟอร์มแล้วนะให้เราไปอยู่ที่แถบการตอบกลับนะครับ แล้วจากนั้นนะฮะก็ กดตัว นะกดตัว B นะฮะ อย่าลืมไปอยู่ นะครับต้นของฟอร์มด้วยนะครับ Control Home นะครับ แล้วก็ ปรับเป็น Browse Mode นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดตัว B เลยนะครับ
ย้ายไปที่ปรับแสดงตัวเลือกทำซ้ำส่ง เพิ่มเติมบัญชี ส่งคำตอบไปตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับคำตอบ
Menu button collapse submenu.
นี่นะครับหาตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับคำตอบนะครับ เขาจะซ่อนไว้นะครับ collapse นะครับ จะอยู่ใกล้ๆนะครับ กับเมนูเช็คถูกนะคือปิดรับคำตอบนะเดี๋ยวผมกดลูกศรล่างลงมา
เปิดรับคำตอบ
Checkbox checked.
เปิดรับคำตอบ
เนี่ยนะฮะในส่วนของการเปิดรับ คำตอบนะเราอยากปิดนะฮะถ้าเราอยากปิดก็เอาเช็คออก นะครับ โอเคนะถ้าเราจะเปิดก็เช็คถูกไว้นะเมนูตรงนี้เอาไว้เปิดปิดนะฮะเปิดปิดการรับคำตอบ นะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะใน ส่วนของ เวลาเรากดตัว B มาแล้วนะครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับคำตอบ
Menu button collapse submenu.
นี่นะฮะตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับคำตอบนะฮะ ก็หรือว่าอาจจะกด X นะครับหาในส่วนของเปิดรับคำตอบ ที่เป็น check not check นะฮะ แล้วก็กดลูกศรขึ้นก็ได้นะก็จะเจอเมนู ในส่วนของ
Menu button collapse submenu.
ตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับคำตอบ
ตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับคำตอบนะจะเจอเมนูนี้เหมือนกันนะครับโอเค เมื่อเราเจอแล้วก็ enter เข้าไปเลยครับ
Menu, focus mode.
รับการแจ้งเตือนทางอีเมลเมื่อมีคำตอบใหม่
Not checked.
นะในส่วนตรงนี้ก็ เป็นเมนูย่อยต่างๆนะถ้าเราอยากที่จะรับการแจ้งเตือนนะคำตอบใหม่ก็เช็คถูกที่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปเมนูนะครับดาวน์โหลดคำตอบเลยนะ
เลือกปลายทางของการตอบกลับ2ยกเลิกการเชื่อมโยงแบบดาวน์โหลดการตอบกลับจุด
.csv.
4
Of.
5
นี่นะฮะดาวน์โหลดการตอบกลับหรือว่าดาวน์โหลดคำตอบนะครับเป็นไฟล์ .csv นะครับ
ยกดาวน์โหลดการตอบกลับจุด
.csv.
4
Of.
5
ตรงนี้นะครับเมื่อเจอแล้วก็ enter เข้าไปเลยนะฮะ
ตัวเลือกเพิ่มเติม
Opening.
แบบฟอร์มรับข่าวสารผลการ
Open with save.
โอเคก็เซฟเป็นปกตินะครับ
Combo do the OK button.
แบบฟอร์มรับข่าว
โอเคผมก็จะเซฟ
Button. Menu button.
ใครที่ใช้ ในส่วนของตัวเบราว์เซอร์นะที่ดาวน์โหลดให้อัตโนมัตินะฮะเขาก็จะอาจจะบอกว่า downloading download complete นะพอดีผมใช้ Firefox ก็จะให้เลือกว่าจะเปิดหรือจะเซฟนะโอเคผมก็เลือกเซฟแล้วก็กดปุ่มโอเคไปแล้วนะฮะ แค่นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับ จะ ไป
Desktop list.
นะฮะ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับไปที่ห้องดาวน์โหลดเลยนะครับ
New normal D, N T U S E R D, desktop, document, download row, download, desktop.
แบบฟอร์มรับข่าวสารผลการเช็คซ่อมอุปกรณ์ไอทีร้านยอด
IT service,
จุด
.csv.
นี่นะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำไม
แบบฟอร์มรับข่าวสารผลการเช็คซ่อมอุปกรณ์ไอทีร้านยอด
IT service,
จุด
.csv,
จุด
.zip.
โอเคนะครับ ในส่วนของ ไฟล์ที่เราได้มานะเขาจะนะครับมาในรูปแบบของ .zip นะฮะ .zip คือเขาจะมีคำว่า .csv แล้วก็ .zip นะครับในส่วนตรงนี้พอดีของผมเปิดโชว์นามสกุลไว้นะครับ ก็เลยอาจจะเห็นในส่วนของนามสกุลไฟล์ไปด้วยนะแต่ถ้าของใครไม่เห็นไม่เป็นไรนะฮะก็ ในส่วนตรงนี้ ระบบ Google เขาทำมาอย่างนี้ <laughs> นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมต้อง zip ไฟล์มาด้วยนะฮะคือทำไม ไม่ให้เป็นไฟล์ .csv ตรงๆไปเลย นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ ก็ในเมื่อเขาให้เป็นไฟล์ .zip มานะครับคือเราต้องมาแตกไฟล์ก่อนนะครับ ก็ เราอาจจะต้องมีโปรแกรมแตกไฟล์นะฮะ ในส่วนของ 7zip นะหรือว่า WinRAR นะหรือไม่งั้นก็อาจจะใช้เป็นในส่วนของเมนูใน Windows นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมแตกไฟล์ก่อนแล้วกันฮะ
Context.
Extract here นะฮะคลิกขวาแล้วก็ extract here
Open, run as open with extract file, extract here X.
Extract here
Download, download.
ก็จะได้ไฟล์ออกมาแล้วนะครับ
แบบฟอร์มรับข่าวสาร ผลการเช็ค ซ่อมอุปกรณ์ไอทีร่างยอด
IT service.
จุด
.csv.
2
Of.
3
เนี่ยนะไฟล์ที่ได้มาจะต้องเป็น .csv ไม่มี .zip ต่อท้ายนะไม่มี .zip หรือนะครับไฟล์ที่ได้มานะก็นะจะเป็นในส่วนของถ้าใครที่ไม่ได้โชว์นามสกุลนะฮะก็อาจจะเป็นชื่อไฟล์เฉยๆนะชื่อไฟล์เฉยๆนะแต่จริงๆแล้วเขามีนามสกุลต่อท้าย .csv นะแต่ข้างบนนะข้างบนก็อาจจะเป็นชื่อไฟล์ตามด้วยนามสกุล .csv ที่เป็นไฟล์เดิมที่เราดาวน์โหลดมานะฮะก็คือเขาใส่มาเป็นชื่อนะชื่อกับนามสกุลไว้แต่จริงๆแล้วข้างบนก็คือ .zip นะฮะคือ .zip เขาจะใส่เป็นชื่อไฟล์มาแล้วก็ .csv นะไอ้ตรงนั้นเป็นไฟล์ที่เขา zip มานะฮะใครที่ไม่โชว์นามสกุลนะฮะลองไปสังเกตกันดูแต่ว่าถ้าเครื่องผมโชว์นามสกุลเขาก็จะพูด2ครั้งนะฮะในส่วนของไฟล์เดิมที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาจากฟอร์มเรานะฮะเขาก็จะพูด .csv .zip เขาจะพูดซ้ำกันนะฮะแต่ถ้าเขาพูดแต่ .csv อย่างเดียวแสดงว่าไม่ได้โชว์นามสกุลนะก็คือไฟล์ .zip นั่นเองนะเอาเป็นว่าก็ได้มาก็ต้องแตกไฟล์นะครับเนาะนะได้มาก็ต้องทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอเราได้มาแล้วนะครับ
แบบฟอร์ม
เดี๋ยวจะลองเปิดนะครับด้วยโปรแกรมExcel แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลอง
Contact. Open. Print P. Edit D. Run as
7ขีด
CR. Edit with scan with mic format. Share. Open with submenu. Excel E. Notepad N. WordPad L. Search the mic. Choose another Excel E.
เดี๋ยวผมลองเปิดด้วยโปรแกรม Excel นะจริงๆก็สามารถจะเปิดได้เลยนะครับเปิดได้เลยเดี๋ยวลองเปิดดูว่าเป็นยังไงนะฮะ
Downloads window. Items view list.
แบบฟอร์มรับข่าวสาร ผลการเทเทในเทน ขีด
โอ้โห
เท เทเทเท
โอเคตอนนี้ผมได้เปิดมาใน Excel แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะอ่านเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะภาษาอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็นะครับหลายคนมักจะพูดติดปากว่าเป็นภาษาต่างดาวนะฮะซึ่งพอดีผมเพิ่งไปอ่านบทความในส่วนของการแก้ปัญหานะฮะที่เขาอ่านไม่รู้เรื่องในบทความก็บอกว่าอ๋อจริงๆน่าจะใช้ว่าอ่านไม่ออกนะหรือว่าอ่านไม่เข้าใจมากกว่านะครับไม่ควรจะบอกว่าเป็นภาษาต่างดาวนะเพราะเราก็ไม่รู้ภาษาต่างดาวเป็นยังไงนะ <laughs> ในบทความเขาก็ให้ความเห็นมานะนี่ตรงนี้ก็จะอ่านแบบ
เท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 เนดอกจันเทนเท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 เนเทนขีด
Dash.
เทเนดอกจันเทเทนเทเนเนเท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 
นี่นะฮะอันนี้ จริงๆเขาจะเรียงเป็นช่องๆนะครับก็คือเรียงจากซ้ายไปขวานะฮะ เป็นช่องข้อคำถามนะฮะเรียงจากซ้ายไปขวาเรามีกี่ข้อคำถามเขาก็จะเรียงไปนะฮะแล้วก็จากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นคำตอบนะฮะของ แต่ละข้อคำถามนะว่าเขาตอบอะไรนะฮะแต่อันนี้เขาอ่านอะไรก็ไม่รู้
8.11
E.
เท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 เนเทเทเท8.2.2
E.
บวก
Plus.
โอ้โห
9นาฬิกาขีด
Dash.
12นาฬิกาเท
Dot crop D.
เนี่ยนะฮะอันนี้9นาฬิกา12นาฬิกาก็ พอผมอ่านดูแล้วผมก็พอจะเดาแล้วอ๋ออันนี้น่าจะเป็นช่วงเวลา <laughs> เดาไว้ก่อนนะฮะน่าจะเป็นช่วงเวลานะครับ แต่ก็ มันคืออะไรไม่รู้นะโอเคนะไม่เป็นไร นะครับสำหรับตรงนี้ก็มีวิธีแก้ อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำยังไงเดี๋ยวเรา ปิด
Excel.
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราปิดไฟล์ CSV ตัวนี้ไปก่อนนะฮะที่เป็นไฟล์ส่วนของ ที่เราเพิ่งโหลด นะครับ มาจาก ในส่วนของ Google Form เรานะแล้วก็เพิ่งแตกไฟล์มานะฮะ ในส่วนของคำตอบ แบบฟอร์มบริการของร้านนะฮะยอด IT Service นะฮะปิดไฟล์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ วิธีแก้ก็คือให้เราใช้วิธี import ไฟล์เข้ามานะฮะ เราจะใช้วิธี import ไฟล์เข้ามาเราจะเปิดไฟล์แบบนี้ตรงๆไม่ได้นะครับ เราเปิดไฟล์ตรงๆแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าก็จะเจอ ภาษาที่อ่านไม่ออกนะครับตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวเราเปิด Excel ขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งตัวนี้ ก็ผมเปิดโปรแกรมมาอยู่แล้วเนาะเพียงแต่ผมปิดหน้าเอกสารนะเดี๋ยวเราสร้างเอกสารเปล่าขึ้นมาใหม่นะฮะ
Sheet.
ผมกด Ctrl N นะฮะ
A.
1
ผมมาอยู่ใน A1
B.
1
A.
1
A.
อยู่ช่อง A1 แล้วกันนะฮะตอนนี้เราเปิดไฟล์ Excel เปล่าขึ้นมาแล้วนะฮะไม่ต้องเปิด ไฟล์งานอื่นๆนะฮะเปิดไฟล์ Excel เปล่าโอเค นะครับจากนั้นเราจะไปนะที่แถบ Data นะฮะ กด ในส่วนของไปที่เมนู นะ Ribbon เลยนะฮะ Alternate
Ribbon tabs tab control expanded. Home tabs.
เดี๋ยวนะครับเราก็เลื่อนไปที่แถบ Data
Insert tab so page lay formulas need to review tab view tab help tab so
3
help help feedback contact support help button alt sheet. Ribbon tabs view tab help tabs view review tab data tab selected alt A
6
of.
9
โอเคนะครับโอ้กว่าจะเจอนะโอเคผมอาจจะกดเลยไปหน่อยนะครับก็ให้เรานะครับ alternate 1 ครั้งมาที่ เมนู ribbon นะฮะ แล้ว ก็เขาอาจจะบอกว่า home tab นะฮะเราก็เลื่อนลูกศรขวาหาคำว่า data tab นะครับ โอเค จากนั้นนะฮะกดลูกศรล่างลงมานะฮะ
Data grouping get.
และ
โอเค ลูกศรล่างลงมาหนึ่งครั้ง แล้วก็แท็บครับ
From text. Slash CSV button alt.
ก็จะเจอ from text slash csv นะครับ ตรงนี้ from text slash csv นะ แล้วเราก็ enter เข้าไปครับ
Import data dialog.
เขาจะให้ import data นะฮะ
Item custom office temp.
เราก็เลือกไฟล์ตามปกตินะผมเขาจะมาอยู่ที่ไฟล์ name นะฮะผมก็ shift tab
Name file name.
สองครั้งนะครับ
Item custom office.
ให้เขามาอยู่ที่ list view นะฮะ list view ในส่วนของการที่จะไปเลือกไฟล์ต่างๆนะทีนี้ไฟล์อยู่ที่ไหนนะฮะ เราก็ไปเลือกเดี๋ยวผม
Item.
ไฟล์ผมอยู่ที่ดาวน์โหลดนะฮะ
Date modif document D. Download.
โอเค เมื่อกี้เขาจะอยู่ใน document นะฮะเขาอยู่ใน document ผมกด backspace ออกมานะฮะ จากนั้นเลื่อนหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับเมื่อเจอแล้วกดเข้าไป
Items.
หาไฟล์นะครับ .csv นะฮะ
Selected. Yesterday.
แบบฟอร์มรับข่าวสาร ผลการเช็ค ซ่อมอุปกรณ์ไอที ร้านยอด
IT service.
จุด
.csv.
1
Of.
1
โอเคนะฮะหาไฟล์นะที่เป็น .csv นะที่เราต้องการโอเค เมื่อเจอแล้วก็ enter เข้าไปเลยครับ
Pane. Browse. Please wait while we establish a connection to document. Dialog. File origin.
65,001
Unicode. UTF.
ขีด
Dash.
8
Combo box focused collapsed.
โอเคนะฮะ ในส่วนตรงนี้ไฟล์ origin นะครับ
File origin.
65,001
Unicode. UTF.
ขีด
Dash.
8
ให้เขาเลือกที่นะ Unicode UTF-8 นะตอนนี้เขาเลือกอยู่แล้วนะฮะเขาเลือกอยู่แล้วนะหากไม่เลือกนะเราก็เลือกนะครับเป็นUnicode UTF-8 นะอันนี้เขาจะเลือกให้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเรากดแท็บไป
Delimiter comma combo box collapsed.
อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ
Data type detection based on first
200
rows combo box.
ไม่ต้องทำอะไรกดแท็บไปเลยนะ
Refresh button. Table with
6
rows and
ตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงที่เป็น table นะเขาก็จะให้เลื่อนอ่านนะฮะเลื่อนอ่านข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าเป็นข้อมูลที่เขาแสดงให้เราดูนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะที่อยู่ในตาราง แล้วก็เลื่อนลูกศรนะฮะซ้ายขวาขึ้นลง
รอเรือ
นะฮะ
สระอะ ประทับเวลา
Row.
1
Column.
3 เบอร์โทรศัพท์
Column.
2 ชื่อ
นี่นะ
Column.
3 เบอร์โทร
Column.
4 หมายเลขการซ่อมอุปกรณ์
โอเคนะก็ลูกศรขึ้นหรือลงนะฮะอันนี้ก็คือเลื่อนดูทีละข้อคำถามนะครับเลื่อนดูทีละข้อคำถามลูกศรซ้ายขวาก็คือเป็นการเลื่อนอ่านตัวสะกดนะฮะอันนี้เพื่อเช็คแล้วนี่ถูกต้องนะครับ
Column.
5 ช่วงเวลาที่สะดวกให้ติดต่อกลับ
Column.
6 ข้อเสนอแนะติดชั่วโมง
เนี่ยข้อเสนอแนะติชมนะเขาอ่านว่าอ่านผิดอีกแล้วนะครับโปรแกรมไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาไว้เลื่อนเช็คข้อคำถามว่าโอเคเราเข้าใจถูกต้องแล้วนะอันนี้เป็นคำถามที่เราคุ้นๆนะฮะเพราะว่าเราก็เพิ่งสร้างฟอร์มกันไปนะโอเค พอเราดูเนื้อหาจนเป็นที่พอใจแล้วนะก็โอเคเลยนะ
Row.
2,500
File or delimiter data refresh table load button.
โอเคแท็บไปที่คำว่าโหลดนะฮะไปที่คำว่าโหลด
Load button.
นี่นะครับโหลด button นะจริงก็กดหลังจากที่เราดูนะในส่วนของข้อคำถามต่างๆว่าใช่ไหมนะเขาแสดงผลถูกต้องไหมนะฮะก็กดแท็บมาครั้งเดียวก็เจอเลยนะฮะโอเคก็ไปที่โหลดนะเจอแล้ว enter ครับ
Book.
1ขีด
Dash Excel.
โอเคเดี๋ยวผม Control Home เลยนะฮะ
ประทับเวลา
A.
1
งงนะว่าทำไมต้องประทับเวลานะเราอาจจะไปแก้นะฮะอาจจะไปแก้เป็นคำว่าเวลาก็ได้นะฮะ
Edit.
ประทับเวลา
นะ
ประทับเวลา
เราอาจจะแก้เป็นเวลาก็ได้หรือว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงใช้คำว่าประทับเวลาไม่แน่ใจนะอันนี้ก็คือ
2565
Slash.
/01 /14 3นาฬิกา16นาที48วินาทีหลังเที่ยง
Slash. GMT.
โอเคนะฮะไอ้ตรงอันแรกนะฮะที่ว่าเป็นประทับเวลาตรงนี้
ประทับเวลา
นะครับก็คือเวลาที่เขาส่งฟอร์มเข้ามานะฮะ นะฮะ อันนี้เวลาที่เขาส่งฟอร์มเข้ามานะฮะเรียงจากซ้ายไปขวานั่นก็คือเป็นข้อคำถามนะฮะ จากซ้ายไปขวาเป็นข้อคำถามต่างๆนะฮะ ครับ
ชื่อขีด
Dash.
นามสกุล
เนี่ยอันนี้ก็ข้อคำถามที่2นะครับชื่อนามสกุล จากบนลงข้างล่างนะครับจากบนลงล่างก็คือเป็น ในส่วนของคำตอบของ คนต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราไปอยู่หัวข้อไหนนะครับก็จะไล่ไปตั้งแต่คนที่1 2 3 4 5นะครับเขาจะไล่จากแถวที่2ลงไปนะครับแถวที่2ก็คือ A2 นะครับตอนนี้ A2 B2 อะไรเนี่ยเขาจะไล่ลงไปนะถ้าคนที่3ก็เป็น A3 B3 นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะอันแรกนะฮะเราก็รู้แล้วว่า ช่องแรกที่เขาเขียนว่าประทับเวลานะฮะเราก็จะรู้ได้เลยว่าโอเค คำตอบนะฮะของคนคนนี้นะที่เราเลื่อนไปอยู่ นะส่งมา เมื่อไหร่นะโดยเขาจะใช้เป็น เวลาที่เป็น แบบ 12 ชั่วโมงนะฮะ AM PM นะแล้วก็หน่วยเวลาเป็นโซนของ นะประเทศไทยนะเขาก็จะบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะผมอยู่ที่ประทับเวลานะฮะผมเลื่อนลงมา ลูกศรล่างลงมานะฮะ
2565
Slash.
/01 /14 3นาฬิกา16นาที48วินาทีหลังเที่ยง
Slash. GMT.
บวก
Plus.
7
A.
2
เนี่ยของ A2 A2 นี่คือของคนที่1นะ A2 ถ้า A3 ก็คนที่2นะครับอันนี้ อันแรกเราก็รู้แล้วว่าฟอร์มเนี่ยถูกส่งมาเมื่อไหร่นะฮะ ก็นะครับเราจะไปดูนะครับ ของคนคนนี้แหละนะฮะของคนนี้ เราก็เลื่อนลูกศรขวาไปเลยนะครับอันนี้เป็นข้อคำถามอีกข้อคำถามหนึ่งนะฮะ
สมชายใจงาม
B.
2
คุณสมชายนะอันนี้คือชื่อเขานะครับชื่อเขา
811,111,111
C.
2
นะฮะตรง800ตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นหมายเลขนะฮะเดี๋ยวลูกศรขึ้นไปดูข้อคำถามนะ
เบอร์โทรศัพท์
C.
โอเคเบอร์โทรศัพท์นะโอเคผมเข้าใจว่าเป็นหมายเลขนะฮะ
811,110,000
นี่นะฮะ
Edit.
8 1 1 1 1 1 1 1 1
Blank.
800
อันนี้เขาไม่มีศูนย์นำหน้านะครับไม่เป็นไรนะฮะ ตอนแรกเลยงงแล้วว่าคืออะไรนะจริงๆเขาใส่คำว่า081อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะข้างหน้าเขา ไม่มีศูนย์นำหน้า นะฮะก็เบอร์โทรศัพท์ก็เลยอาจจะตกไป ไปนิดหนึ่งนะครับ หาไม่อ่านแล้วงงๆพอดีเมื่อกี้ผมอาจจะเข้าใจคาดเคลื่อนนะครับ ว่าเป็นหมายเลขให้บริการนะฮะ ตรงนี้เนี่ยอันนี้เราก็ต้องรู้เองนะฮะเราก็ต้องรู้เองว่าตรงนี้คือเบอร์โทรศัพท์นะค่อยๆเลื่อนอ่านดูนะเราเลื่อนดูแล้วรู้เลยว่าอ้าวจริงๆต้องเป็น08อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่0หายไปนะก็เดี๋ยว เป็นที่รู้กันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคำถามถัดไปของคนนี้นะครับลูกศรขวาไป
220,114,001
D.
2
ตรงนี้ฮะ200เนี่ยนะฮะ20 ล้านกว่าๆอันนี้ก็คือเป็น
หมายเลขการซ่อมอุปกรณ์
หมายเลขการซ่อมอุปกรณ์นะฮะเราอยากรู้ก็
2
F2 เข้าไป
Edit.
แล้วก็
2
เลื่อนอ่านนะฮะ
2 2 0 1 1 4 0 0 1
Blank.
นี่นะตรงนี้
200
อ่านเสร็จก็ escape ออกมานะตรงนี้ก็เหมือนผมได้บอกไปนะก็คือเป็นทางร้านเราจะใช้เป็นวันที่นะฮะ ใช้เป็นในส่วนของตัววันที่ แล้วก็ตามด้วยลำดับของการซ่อมนะฮะก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูถัดไปนะลูกศรขวา
9นาฬิกาขีด
Dash.
12นาฬิกา
E.
2
เนี่ยอันนี้ก็เป็นนะช่วงเวลานะว่าของคุณคนนี้ สะดวก9โมงถึงเที่ยงนะครับเราก็รู้เลยนะฮะ
บริการประทับใจมากครับ
F.
อันนี้บริการประทับใจมากครับอันนี้คือข้อเสนอแนะนะข้อเสนอแนะ
ข้อเสนอแนะติดชั่วโมง
F.
นี่นะฮะ
บริการประ
เนี่ยถ้าเราอยากไปดูของคนอื่นนะฮะเราก็เลื่อนลูกศรลงนะฮะ เนี่ยของคนอื่นจะไม่มีข้อเสนอแนะเลยนะฮะ
F.
3
F.
4
F.
5
F.
6
แน่นะเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วนะไม่มีข้อเสนอแนะเลยนะแสดงว่าข้อเสนอแนะก็คือมีแต่ของ รายการข้างบนรายการเดียว นะครับ ลักษณะก็แบบนี้นะฮะก็คือจากซ้ายไปขวาก็คือเป็น ในส่วนของ คำตอบของแต่ละคนนะฮะ ถ้าเรียงจากซ้ายไปขวาแต่ถ้าบนลงล่างเนี่ยก็คือในส่วนของ เป็น หัวข้อ นะครับแล้วก็เลื่อนดูคำตอบ นะครับในหัวข้อนั้นๆที่เราอยู่นะถ้าเราอยู่หัวข้อเวลาเลื่อนลงมาก็คือเวลาเวลาเวลาของแต่ละคนนะถ้าเราอยู่ข้อ เสนอแนะเพิ่มเติมเวลาเลื่อนลูกศรล่างลงมาก็จะเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมของแต่ละคนนะฮะตรงนี้นะก็นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ปิด Excel มาเลยหรือเราจะเซฟก่อนก็ได้ถ้าเราต้องการข้อมูลนะฮะ ถ้าต้องการข้อมูลก็เซฟก่อน นะครับ เดี๋ยวผม ในคลิปนี้ไม่เซฟแล้วกันนะฮะ
Microsoft. Don't save space. X.
ปิดก่อน
Downloads window. Desktop.
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะขอไม่เซฟนะครับจริงๆแล้วถ้าใครที่นะต้องการจะเก็บข้อมูลก็กดเซฟไว้ก็ได้นะฮะแล้วก็ได้นะครับแก้ไข ข้อความที่อ่านไม่ออกแล้วนะฮะเทเทศอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเราก็แก้ไขไปแล้วนะตรงนี้ก็ นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลด นะคำตอบในฟอร์ม นะครับ ออกมาเป็นไฟล์ CSV แล้วนะแล้วก็เอามา เข้า Excel นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วเวลาคนตาบอดเลื่อนอ่านนะครับก็ผมว่าก็ง่ายดีนะฮะก็คือเขาก็จะเป็นทีละข้อคำถามนะฮะเรียงจากซ้ายไปขวา นะครับบนลงล่างก็เป็นรายการของคำตอบแต่ละคนนะค่อนข้างที่จะโอเค ใครที่ใช้ Excel คล่องๆ ก็สามารถที่จะนะกรองข้อมูลนะฮะแล้วเอาไปทำ วิเคราะห์ข้อมูลต่อได้นะครับ ยังไงก็ลอง ไปทำกันดู นะครับ เมื่อเราได้ ข้อมูลมาแล้วเราก็เอาไปวิเคราะห์แล้วก็สรุปผล กันต่อไป นะครับ ก็เดี๋ยวไว้นะพบกันในช่วง ถัดไปครับ